ครับก็สวัสดีทุกท่านที่สนใจแนวทางการแกะซ่อมมือถือนะครับ ในเคสนี้เป็นตัวโทรศัพท์มือถือของ Oppo นะครับ โมเดลรุ่นก็คือตัว OPPO A ห้าแปด นะครับ เราจะมาทำการแกะเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันนะครับ ครับก็ในขั้นตอนแรกนะครับ เครื่องไหนปิดเครื่องได้ก็ทำการปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำในส่วนของตัวถาดซิมออกให้เรียบร้อยนะครับ ก็ในส่วนของตัว OPPO A ห้าแปด ตัวนี้นะครับ การแกะฝาหลังจะเป็นการแกะฝาหลังแบบสองชั้นนะครับ เราจะต้องทำการแกะฝาหลังชั้นนอกก่อนนะครับ จุดที่เราจะต้องระวังก็คือช่วงนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของตัวสายแพรสแกนนิ้วเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้เป่าด้วยลมร้อนนะครับ ไปยังบริเวณรอบๆขอบฝาหลังชั้นนอกสุดนะครับ ก็เพื่อทำให้กาวมันคลายตัวนะครับ เราก็มาหาจุดแซะนะครับ ค่อยๆสอดแผ่นนำไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะสอดตามด้วยแผ่นพลาสติกบางนะครับ เพื่อทำการรูดตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆขอบฝาหลังนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ในจุดที่เรามาร์กไว้นะครับ มันมีสายแพรสำคัญสำคัญอยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวแพรสแกนนิ้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้นะครับ ก็อย่าสอดพลาสติกเข้าไปลึกนะครับ หรือว่าบางท่านนะครับ ก็อาจจะเว้นไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ค่อยๆลูดตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆนะครับ จุดไหนที่มันมีความเหนียวอยู่นะครับ เราก็ใช้น้ำมันรอนสันนะครับ ตามคลิปนะครับ หรือว่าท่านไหนที่มีน้ำยาละลายกาวต่างๆนะครับ ท่านก็สามารถที่จะใช้น้ำยาละลายกาวได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็หลังจากที่ทุกท่านลูดตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆนะครับ ท่านก็สามารถค่อยๆง้างเปิดฝาหลังออกมาได้ตามคลิปแบบนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของตัวสแกนนิ้วนะครับ เมื่อเครื่องนี้นะครับ ผมได้ทำการเปิดออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องนี้ยังไม่เคยผ่านการแกะซ่อมมาก่อนด้วยนะครับ เราก็สังเกตจากตัววอยประกันที่อยู่ติดตรงหัวน็อตนะครับ เวลาท่านแกะเครื่องต่างๆนะครับ ก็จะได้นำมาวิเคราะห์ในการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนด้วยนั่นเองนะครับเมื่อเรานำฝาหลังชั้นนอกสุดออกนะครับ เราก็มาทำการไขน็อตที่ยึดในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในออกให้หมดทุกตัวนะครับ ครับก็ในการนำน็อตต่างๆออกพวกนี้นะครับ ก็สังเกตให้ดีด้วยนะครับ น็อตบางตัวนะครับ มันอาจจะซ่อนอยู่หรือว่าโดนตัวกาวต่างๆปิดบังอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการค่อยๆแซะในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในนะครับ ค่อยๆง้างเปิดตรงช่วงถาดซิมนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวช่องถาดซิมมันจะแตกเสียหายนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆลูดนะครับ ปลดสลักที่อยู่บริเวณรอบๆฝาหลังชั้นในออกนะครับ เมื่อเราได้เลาะนะครับเปิดโดยรอบแล้วนะครับ ก็ทำการค่อยๆง้างเปิดในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในออกมาด้วยนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เราเห็นในตอนแรกนะครับ มันมีแพรสแกนนิ้วอยู่นั่นเองนะครับ ค่อยๆง้างเปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมานะครับ แล้วก็ทำการปลดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วออกครับ ครับก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกออกมาได้นะครับ แล้วก็นำในส่วนของตัวฝาหลังออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการปลดในส่วนของตัวแพรแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแพรจอนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันนะครับ ครับก็มาดูในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่นะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะทำการแกะฟิล์มแกะวอยนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะทำการประกอบจริงนะครับ ก็ให้แนะนำให้ทุกท่านนะครับทำการ test หน้าจอให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หน้าจอที่ใช้งานตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ร่วมกันได้หลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก OPPO a ห้าแปด นะครับ OPPO a เก้าแปด พวก Realme ต่างๆนะครับ ก็ตามคลิปที่ท่านเห็นเลยนะครับ ก็เรามาทำการ test หน้าจอกันก่อนนะครับ ก็ทำการปลดแพในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแพจอออกนะครับ ลักษณะการวางแพนะครับ เราก็จะหงายหน้าจอขึ้นมาตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการประกบนะครับ ในส่วนของตัวแพหน้าจอลงไปครับ ครับก็สาเหตุที่เราต้องทำการ test หน้าจอในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือในเคสนี้นะครับ ตัวเครื่องลูกค้าได้ดับมานะครับ ก็ไม่มั่นใจว่ามันมีปัญหาที่หน้าจอหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำการแกะจอเก่าของลูกค้าออกนะครับ เราก็มาทำการ test เพื่อความมั่นใจนะครับ ว่ามันเสียที่ตัวจอนะครับ เราจะได้ซ่อมถูกจุดนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อเราได้วางแพจอลงไปนะครับ ตามด้วยแพแบตเตอรี่นะครับ ก็ทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องขึ้นมานะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าตัวหน้าจอแสดงผลนะครับของเคสนี้นะครับ ก็โชว์โลโก้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทดลองทำการ touch screen ในส่วนของตัวหน้าจอกันครับ ครับก็เป็นแนวทางของการ test หน้าจอเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์อาการเสียถูกนะครับ ว่าอาการเสียนะครับมันมาจากหน้าจอหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่นในเคสนี้นะครับ ตัวหน้าจอนะครับมันไม่แสดงผลนะครับ ตอนที่เราได้รับเครื่องมาแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ แต่ว่ามันมีลักษณะของการสั่นตอบสนองนะครับ เวลาเปิดเครื่องนะครับ ก็มีเสียงในการเปิดเครื่องนะครับ เราก็มาทำการ test หน้าจอในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อความมั่นใจว่ามันเสียที่ตัวหน้าจอนะครับ แล้วเราจะได้ทำการแกะหน้าจอของลูกค้าเพื่อเปลี่ยนจอในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อหน้าจอติดขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการทัชสกรีนนะครับ ลองกดปุ่มต่างๆดูนะครับ สัมผัสตัวเลขตัวอักษรดูนะครับ ก็ถ้าหน้าจอมันเสียยังไงนะครับ มันก็จะใช้ไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะทำการทัชสกรีนได้นะครับ หรือว่าจออาจจะเป็นเส้นต่างๆนะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็คืออาจจะมีปัญหาที่หน้าจอที่เราส่งมานะครับ เมื่อท่านไม่ได้ทำการแกะฟิล์มแกะวอยต่างๆนะครับ ท่าน test จอในลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งเคลมกับตัวแทนจำหน่ายได้นั่นเองนะครับ ครับก็ในเคสนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าหน้าจอไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เราก็ค่อยมาทำการแกะฟิล์มนะครับ ที่อยู่ตามหน้าจอตัวใหม่ต่างๆออกนะครับ แกะวอยประกันต่างๆออกนะครับ แล้วก็ประกอบในส่วนของพวกกาวต่างๆ ที่เขาแปะมาให้นะครับ เพื่อที่จะทำการเตรียมในส่วนของการเปลี่ยนหน้าจอในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็เป็นแนวทางการ test หน้าจอนะครับ ที่หน้าจอมันไม่แสดงผลนะครับ หมายถึงตัวเครื่องนะครับ ก่อนที่เราจะทำการแกะหน้าจอตัวเก่าออกนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนนะครับที่หน้าจอมันแตกนะครับ แล้วท่านต้องการเปลี่ยนหน้าจอตัวใหม่นะครับ ท่านก็สามารถแกะหน้าจอตัวเก่านะครับ แล้วก็ค่อยลองหน้าจอตัวใหม่ในการวางหน้าจอลงไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาทำการแกะในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็เตรียมในส่วนของตัวสายแพรหน้าจอเก่าเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการเป่าแล้วก็แกะหน้าจอตัวเก่าของลูกค้าออกกันนะครับ ครับก็ลักษณะของการเป่าหน้าจอนะครับ ผมก็จะใช้ตัวไดร์เป่าผมตัวเดียวกับที่เราใช้แกะในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกนะครับ ก็เป็นยี่ห้อตามคลิปในลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ ตัวไดร์เป่าผมตัวนี้นะครับ ผมจะทำการแปะผลิตภัณฑ์หรือว่าแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ท่านก็สามารถที่จะลองเลือกหามาใช้งานได้นะครับ ครับสาเหตุที่เราเป่าด้วยลมร้อนก็เพื่อที่จะให้กาวที่ติดมากับหน้าจอจากโรงงานต่างๆนะครับ มันคลายตัวนะครับ จะทำให้เราทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายนะครับ เวลาเราแกะนะครับ อาจจะไปพลาดนะครับ โดนในส่วนของตัวขอบบอดี้ต่างๆนะครับ ทำให้ตัวขอบบอดี้มีร่องรอยหรือว่าเสียหายได้นั่นเองนะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้เป่าแล้วนะครับ ผมก็จะทำการค่อยๆแซะนะครับ รูดตัดกาวที่อยู่บริเวณรอบๆอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวน้ำมันรอนสันนะครับ น้ำมันรอนสันตัวนี้ก็คือจะทำหน้าที่นะครับทำให้กาวมันเสื่อมสภาพนะครับ เมื่อกาวโดนน้ำมันรอนสันนะครับ ตัวกาวก็จะคลายตัวนะครับ ก็จะทำให้เราแกะในส่วนของตัวหน้าจอง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้รูดตัดกาวโดยรอบนะครับ เราก็มาทำการค่อยๆแซะนะครับ หาจุดที่มันอยู่ชั้นล่างสุดของใต้จอนะครับ ทำการสอดด้วยแผ่นพลาสติกบางเข้าไปนะครับ แล้วก็รูดตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆขอบจอนะครับ แล้วก็นำในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกมานั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านนำหน้าจอตัวเก่าออกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือการไล่เก็บคราบกาวต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่แบบนี้นะครับ เครื่องยังไม่เคยผ่านการแกะซ่อมมาก่อนนะครับ พวกกาวต่างๆ มันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องไหนนะครับที่เคยผ่านการแกะมาก่อนนะครับ มันก็จะทำให้มีคราบกาวต่างๆ ที่หลงเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านจะต้องนำในส่วนของตัวคราบกาวต่างๆ พวกนี้ออกให้หมดนะครับ เพื่อที่เราจะได้วางหน้าจอตัวใหม่ลงไปแนบสนิท แล้วก็ติดแน่นทนนานนั่นเองนะครับ ครับก็ขอตัดภาพมาถึงในขั้นตอนที่ผมได้ไล่เก็บคราบกาวต่างๆออกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาทำการเช็ดนะครับ ด้วยน้ำมันรอนสันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บในเศษของตัวเศษกาวต่างๆ ที่อยู่บริเวณรอบๆออกกันนะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ก่อนที่ท่านจะทำการลงกาวนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นรูลำโพงสนทนานะครับ อย่าให้กาวมันไปปิดบังนะครับ เพราะว่าจะมีผลในการเวลาฟังเสียงปลายสายนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงปลายสายได้นั่นเองนะครับ ถ้ากาวมันเข้าไปปิดรูต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ในจุดเซ็นเซอร์นะครับ ช่วงนี้สำคัญนะครับ อย่าให้กาวมันไปปิดบังนะครับ เพราะว่าถ้ากาวปิดบังในส่วนของตัวช่องเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะทำให้หน้าจอของท่านทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับ ครับก็เป็นจุดสำคัญหลักๆนะครับในการแกะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นก็ตามนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวกาวนะครับ กาวในเคสนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นกาว ที เจ็ดพัน ซึ่งมีเนื้อกาวสีดำนะครับ ไล่ไปยังบริเวณรอบๆขอบของตัวเครื่องก่อนนั่นเองนะครับ การลงกาวนะครับก็พยายามลากกาวให้เป็นเส้นเป็นแนวไปนะครับ ลงให้ทั่วถึงแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ จุดสำคัญสำคัญนะครับ ในช่วงของรูนะครับลำโพงสนทนานะครับ ในช่วงกล้องนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ในเคสนี้นะครับในช่องอ่า จุดเซ็นเซอร์นะครับ ผมจะเว้นไว้ก่อนนะครับ โดยผมจะมาไล่เก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็ลงกาวอีกตัวหนึ่งนะครับ ในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ ค่อยๆลงกาวไปยังบริเวณรอบๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวกาวที่ใช้สำหรับหน้าจอแบบนี้นะครับ มันมีระยะเวลาของการเซตตัวอยู่นะครับ การลงกาวก็อย่าลงกาวเยอะกาวเยิ้มจนเกินไปนะครับ การลงกาวเยอะกาวเยิ้มจนเกินไปก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้กาวมันไหลเข้าไปยังชั้นแบ็คไลท์นะครับ เวลาท่านวางหน้าจอแล้วนะครับ จอของท่านนะครับ อาจจะมีร่องรอยดำๆบริเวณขอบจอนะครับ ก็แสดงว่าท่านลงกาวเยอะกาวเยิ้มจนเกินไปนั่นเองนะครับ ก็มาถึงอีกจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เว้นไว้ในช่วงแรกนะครับ ก็คือเป็นจุดเซ็นเซอร์นะครับ ในเคสนี้ผมจะใช้กาวอีกตัวนะครับ ก็คือเป็นกาว number ที แปดพัน ลงไปยังบริเวณเหนือจุดเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ ครับกาวตัว ที แปดพัน ตัวนี้นะครับ มีลักษณะเนื้อกาวใสนะครับ ผมจะแต้มไว้บางๆนะครับ เหนือจุดเซ็นเซอร์นะครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับที่ไม่มีความชำนาญนะครับ จุดพวกนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเว้นไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เพื่อป้องกันนะครับ ถ้ากาวมันไหลเข้าไปยังในส่วนของจุดเซ็นเซอร์แล้วนะครับ มันจะทำให้เราแก้ไขลำบากนั่นเองนะครับ เมื่อเราลงกาวโดยรอบดีแล้วนะครับ ก็ทำการพักกาวไว้สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยมาวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันครับ ครับในระหว่างรอนะครับ เราก็มาทำการเตรียมในส่วนของตัวหนังยางนะครับ เพื่อที่จะทำการรัดหน้าจอในลำดับต่อไปนะครับ หนังยางพวกนี้นะครับ ก็พยายามอย่าให้มันตึงหรือว่ามันแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งนะครับ เวลาเราเปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอในขั้นตอนของการรัดหนังยางนะครับ ท่านรัดหนังยางแน่นเกินไปนะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หน้าจอของท่านเบิร์นหรือว่าหน้าจอของท่านเสียได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับเมื่อกาวได้เซตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็มาค่อยๆวางหน้าจอตัวใหม่ลงไปนะครับ พยายามไล่เช็คทั้งสี่มุมก่อนนะครับ ให้มันลงล็อกสนิทดีนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าจอไม่ลงล็อกนะครับ ถ้าท่านฝืนกดนะครับ จอพวกนี้จะค่อนข้างที่จะเปราะนะครับ อาจจะทำให้หน้าจอของท่านแตกเสียหายโดยง่ายนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆใส่ในส่วนของตัวซ็อกเก็ตหน้าจอลงไปนะครับ ใส่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็ไปทำการรัดหนังยางแล้วก็ test ในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันครับ ครับก็เมื่อทุกท่านทำมาถึงในขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็แสดงว่าตัวหน้าจอของท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ถ้ามันสัมผัสได้ทัชสกรีนได้ต่างๆนะครับ ปรับสีปรับแสงต่างๆได้นะครับ ก็แสดงว่าหน้าจอของเรานะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็แค่พักทิ้งไว้นะครับ ในการรัดหนังยางแบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้รัดหนังยางทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับแล้วเราค่อยมาแกะหนังยางออกนะครับ แล้วก็ประกอบในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในนะครับ ฝาหลังชั้นนอกนะครับ แล้วก็พวกแพรสแกนนิ้วต่างๆนะครับ แล้วก็ลงกาวในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกเป็นลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ ครับก็เป็นแนวทางของการแกะเปลี่ยนหน้าจอนะครับสำหรับมือใหม่และก็ท่านไหนที่ยังไม่เคยผ่านการแกะซ่อมมาก่อนนะครับ ต้องการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมหน้าจอนะครับด้วยตัวเองนะครับจะได้ทำตามได้นะครับ ก็ถ้าจุดไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ท่านก็สามารถจะแอดไลน์นะครับหรือว่าช่องทางติดต่อนะครับ ก็มีอยู่ที่หน้าช่องให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ของร้านนะครับ การจัดส่งพัสดุต่างๆนั่นเองนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือนะครับเราก็รอให้กาวมันแห้งนะครับ แล้วก็ค่อยประกอบชิ้นส่วนที่เหลือกันต่อไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ